สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซาร่าเราจะไปไหนกันลูก ฮะ Wo gehen wir hin ซาร่า
Bäckerei.
สวัสดีค่ะ เรากำลังจะไปร้านเบเกอรี่ หน้าร้อน หมาเห่าหมาเดินผ่าน ซาร่ารอก่อนลูก ให้หมาไปก่อน หมาตัวใหญ่ด้วย วันนี้บรรยากาศดี ท้องฟ้าแจ่มใส ร้านเบเกอรี่อยู่ตรงน่ะ รถ
Das Geld nicht
10 ล้อเหรอ เล็กๆนะคะ
das Ding drin.
ก็จะไปซื้อขนมปังกันหน่อย วันนี้แล้วก็พวกขนม กินยามบ่ายนะ กาแฟ อากาศดีน้องซาร่าก็ใส่ชุดแบบหน้าร้อนเลยนะคะ ส่วนนิดก็ใส่เสื้อคลุมเหมือนเดิมเพราะว่า พอลมพัดมันก็จะเย็นๆนะ นิดเป็นคนที่แบบว่า <laughs> ทนความหนาวไม่ค่อยได้ รู้สึกว่าเราไม่ใช่สาวแล้วอะเนาะ ร่างกายก็แก่ลงแก่ลงนะคะ แต่ว่าใส่กางเกงขาสั้นนะ <laughs> ใส่เสื้อคลุมจะใส่กางเกงขาสั้น บรรยากาศดีก็พามาเดินเลาะนะ ขนมเต็มเลย
Eine noch
เนี่ยเขาทำสดใหม่ทุกวันเลยนะคะ ขนมปัง ไฟกระพริบนะ นิดนึง นี่ซื้อครัฟเฟ่นโดนัท คุกกี้ แล้วก็เชอรี่นะคะ ซื้อไปเยอะนิดนึง ร้านเล็กๆไม่ใหญ่มากแต่ก็มีของครบนะ นี่ก็มี เรียบร้อยได้ขนมปังกับเค้กเต็มถุงเลยนะ ของว่างนะคะ น้องซาร่าก็ได้หมากฝรั่งนะ2ก้อน
Mama,
ซื้อไปฝากฟิโอนาก้อนหนึ่ง
Mama,
จ๊ะ
muss ich was sagen? Deine Tüte, wo alles drin ist, das passt perfekt zum Bäcker, weil da ist was ein Bäcker drauf.
<laughs> น้องซาร่าบอกถุงใส่ขนมปังพอดีเลยนะ ก็เป็นถุงที่เราได้เป็นของขวัญจากร้านขนมปังนะคะ ช่วงคริสต์มาสอะไรเงี้ย วันนี้น้องซาร่าเรียนเสร็จแล้วนะ แต่ว่าน้องฟิโอน่ายังเรียนอยู่ที่บ้านวันนี้ไม่ได้มาด้วย ไม่งั้นจะชวนออกมาเดินเล่น คือแป๊บๆก็ยังดีนะ เอาอากาศ Na geh weiter ลูก แป๊บเดียวน้องซาร่าวิ่งไปละ หายไปเลย นิดมัวแต่เมาท์มอยกับเพื่อนบ้านน้องซาร่าวิ่งกลับบ้านแล้ว วันนี้อากาศดีซักผ้าตากข้างนอกบ้าน2โม่เลย ผักสลัดนิดก็กินได้แล้วนะ ที่เห็นเขียวๆ คือโตแล้วอะ นี่เดี๋ยว ต้องค่อยๆเล็มใบออก น้องซาร่าสงสัยเข้าบ้านไม่ได้ <laughs> Warum tust du nicht klingeln? ไม่กดออดเหรอ โอเค ถึงบ้านแล้ว น้องฟิโอน่าเขียนชื่อบนหมากฝรั่งนะฟิโอน่าสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้บอกก่อนนะว่าเปิดกล้องหรืออะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็ต้องคอยบอกน้อง ต้องเขียนชื่อติดไว้จะได้ไม่เถียงกันนะ น้องซาร่าก็เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเคยซื้อมาเหมือนกันแล้วก็นะเถียงกันตลอด มีขนมปัง อันนี้เป็นเค้ก
Hier ist kein Cookie drin.
นี่ทำน้ำมะนาวกิน ไม่ได้เก็บเลยนะ ของก็เนี่ย
Hier das Cookie drin.
เล็กๆน้อยๆหม้อข้าวเก่านิดพังไปแล้วนะ อันนี้อันใหม่นะคะ นี่ซื้อมา2 ปีแล้วนะ นี่ยังไม่ได้ลองเลยนะคะ เอามาตั้งไว้เฉยๆ ว่าจะหุงดูนะ
Kannst du mir helfen?
มีเหรอ
Da ist diese Cookie drin.
โอเคแต่คุกกี้ซื้อ Krapfen มาเดี๋ยวนี้เอาออกให้ดูนะ นี่เป็นขนมที่นิดได้มา นี่ได้โดนัทมาก้อนหนึ่ง Krapfen หรือไม่ก็ Berliner 2ก้อน แล้วก็จะมี Streuselkuchen นะคะ อันนี้จะเป็นเชอร์รี่นะ ไส้ผลไม้นะคะ แล้วก็จะมี คุกกี้2อันนะ หรือไม่ก็2แผ่นนะคะ น้องซาร่าเอาไปแล้วแผ่นหนึ่ง นี่เลย อันนี้ซื้อมาให้น้องฟิโอน่า ง่ายๆนะ ในหมู่บ้านเราเขาทำเองวันต่อวันนะคะ อร่อยมาก ส่วนนี้จะเป็นขนมปังที่นิดได้มา นี่ได้ Kaisersemmel มา3ก้อน Breze 1อัน Mohnsemmel 2ก้อนนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย จากเกสรดอกไม้นะ สีแดงๆนะคะ จะเห็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยตามทุ่งนาเยอะมากๆเลยนะ เขาก็จะขึ้นเต็มไปหมดนะคะ แล้วก็จะมี Runde Semmel 2ก้อนแบบธรรมดา ก็กินจะไม่ค่อยอยู่ท้องเท่าไหร่นะตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะฟูมากๆเลย แบบเป็น Vollkorn วันนี้นิดไม่ได้ซื้อมาเลยนะ วันนี้เอามาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะเยอะเกินไปก็แล้วแต่อารมณ์เนาะ อยากกินอันไหนก็ซื้อมานะคะ นี่ นิดพามาดูอาหารเที่ยงวันนี้นิดต้มซุปใส่ไก่4ชิ้น แล้วก็จะมี Leberknödel เป็นก้อนๆนะคะ จะเป็นตับบดใส่ขนมปังนะ ก็จะมีเครื่องปรุงต่างๆนะคะ เดี๋ยวนิดเอาให้ดูนะ ไม่มีช้อน นี่ต้มใส่เกลือธรรมดานะคะ เวลาเราจะกินเนี่ยเราก็อุ่นให้ร้อนๆ ตักขึ้นมาแล้วก็ใส่ซุปที่นิดทำก็คือตัวนี้นะคะ ราดได้เลย ใครอยากกินไก่ก็กิน ใครไม่อยากกินไก่ก็กินตัวนี้นะ Knödel หรือไม่ก็กิน Backerbsen ก็ได้นะคะ หรือว่าจะต้มเส้นพาสต้าก็ได้นะ แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ วันนี้ก็ง่ายๆนะ นี่เลย ซื้อมาแบบสำเร็จรูปนะคะ นี่ไม่ได้ทำเองนะตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีผักรวมอย่างที่เห็นเลยเนาะ จะอยู่ข้างล่างๆนะคะ เนี่ยมา ผัก ก็ง่ายๆโนมันกลับมาจากทำงานก็เนี่ยกินของเก่านะ โนมันกลับมาจากเลิกงานแล้ว นิดทำซุปให้มากินข้างนอกนะ อากาศดีมาก Vorsicht heiß เขิน เขินเวลาจะกิน ไม่ต้องเขินเลย นิดโรยพิซซีเลียให้ด้วยนะ เป็น ผักชีฝรั่งแช่แข็ง แดดเนาะ มองเห็นอยู่เนาะ อร่อยไหม ไม่อร่อยก็ต้องอร่อยนะ <laughs> นิดใส่ตับบดนะคะ แบบเป็น Knödel กับ Backerbsen ด้วยสองอย่างเลยจะได้อิ่มๆ ใส่อย่างเดียวเดี๋ยวไม่อิ่ม ได้เวลาพักเบรก จิบกาแฟแก้วที่3เด็กๆ ลูกของเพื่อนบ้านวิ่งเล่นกันนะ เมื่อกี้นิดก็ได้เมาส์มอยกับเพื่อนบ้านแป๊บหนึ่งเหมือนกันนะคะ นี่ก็ซักผ้าตากวันนี้ อย่างที่นิดบอกนะ ซักผ้า2รอบนะคะ แล้วก็เก็บบ้านทำความสะอาดเนาะ แบบถ้าโนเมนมาตอนเย็นน่ะ เขาเห็นบ้านสะอาดสะอ้านเขาก็ดีใจนะคะ เขาก็แบบชื่นใจเนาะ เหมือนได้พักสายตานะคะ แต่ถ้ากลับมาถึงบ้านปุ๊บบ้านรกเงี้ย คือเหนื่อยจากที่ทำงานอยู่แล้วเนาะ มาเจอบ้านรกๆนะคะ สงสัยจะต้องทะเลาะกันแน่เลยอะ <laughs> เพราะเมียอยู่บ้านเราไม่ทำงานบ้านอะเนาะ แต่ว่าคือมันจะมีคนไทยหลายคนนะที่แบบ ไม่ทำความสะอาดบ้านสามีก็ไม่ว่า คือนิดรู้จักหลายๆคนนะคะ ก็เป็นแบบนั้นก็มีนะ แต่ว่าโนเมนเขาเป็นคนที่แบบ จู้จี้จุกจิก เขาอยากให้บ้านสะอาด คือถ้าบ้านไม่สะอาดเนี่ย ก็จะมีแบบ คือเขาไม่บ่นนะแต่เขาชอบจิกอะ <laughs> ดูออกเนาะ เห็นสไตล์โนแมนนี่คิดว่า เวลาเห็นโนแมนออกกล้องบ่อยๆ บางครั้งอาจจะรู้นิสัยก็ได้นะ เขาอาจจะเป็นคนแบบเงียบๆ พอนึกแบบตลกก็ตลกแบบมีมุกขำๆ พอเครียดพอซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบมีจิกอะไม่ด่าไม่ดุแต่จิกนิดๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่นิดเคยเล่าเนาะเวลานิดทำความสะอาดอะถ้านิดบอกเขาว่าวันนี้ฉันเหนื่อยจังเลยทำความสะอาดบ้านอะไรเงี้ยเขาก็ตรวจนะต้องเช็คอะไรอย่างเงี้ยบนกระจกนู่นนี่นั่นบนหลังตู้สะอาดจริงหรือเปล่าใต้โซฟาอย่างเงี้ยโอ้โห โนแมนนี่แบบแสบถ้านิดบอกว่านิดทำความสะอาดบ้านนะคือเอาจริงๆอะไม่ต้องเล่าเขาก็เป็นอะไรที่เคยชินนะพอกลับมาถึงบ้านปุ๊บอุ๊ยบ้านสะอาดอะมันก็แบบเหมือนบางครั้งเราก็ต้องการคำชมเนาะก็จะบอกเนี่ยวันนี้ถ้าฉันทำความสะอาดบ้านนะอะไรอย่างเงี้ยแต่สามีก็แบบไม่สนใจอะ <laughs> ก็เลยแบบไม่รู้จะพูดไปทำไมเนาะก็ทำหน้าที่ของเรานะคะ บางครั้งโนมันก็แบบจับผิดว่าเอ้ยวันนี้ทำอะไรไหนดูหน่อยซิเช็คหน่อยซิเพราะว่าเราจะมีกล้องวงจรปิดอยู่ที่บ้านเนาะ2ตัวนะคะก็ชั้นล่างก็จะมีโนมันก็จะดูเอ้ยวันนี้เมียฉันทำอะไรอย่างเงี้ยพอนิดนอนดูทีวีใช่ไหมหรือว่านั่งดู iPad อะไรอย่างเงี้ยดูซีรีส์เกาหลีอะเวลาดูแล้วมันติดลมนะเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็นั่งดูได้อะโนมันเขาก็จะแคปภาพในกล้องวงจรปิดแล้วก็ส่งมาให้นิดดูโอ้ยวันนี้เมียฉันขยันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> <laughs> นี่ก็แบบคือมันก็อารมณ์ขึ้นตลอดเลยนะนี่ก็จะดุสามีนะว่าเออตอนที่ฉันทำความสะอาดบ้านน่ะก็ไม่แคปมาให้ดูนะว่าเออฉันทำความสะอาดบ้านอยู่แต่พอฉันพักอะไรอย่างเงี้ยนั่งจิบกาแฟนอนจิบกาแฟอะคือชอบแคปภาพแบบภาพที่เราดูอุบาทว์อะว่าง่ายๆก็คือไม่ทำงานทำการนอนแบบขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยนะโอ๊ยก็แบบ <chuckles> คือตอนเล่าตอนนี้มันขำนะแต่ตอนที่สามีส่งภาพมาให้ดูเนี่ยของมันขึ้นเหมือนกันเนาะ <chuckles> ความรู้สึกเราน้อยใจไงคือแบบเขาส่งมา ดูเหมือนว่าเราเป็นคนขี้เกียจหรือเปล่าอะไรเงี้ยความรู้สึกเรามันน้อยใจไปแบบนั้นนะแต่ตอนนี้พอเล่ามันก็สนุกอะเนาะขำๆ เชื่อไหมว่าตอนนี้แดดแรงก็จริงนะแต่ว่าหนาวอะคือเย็นมือนะคะเพราะว่า มันลมมันพัดมันโกกแปลกๆนะทั้งที่วันนี้นิดดูเนี่ย17องศาเลยนะคะวันนี้อากาศดีมาก แต่ว่านี่ก็ยังใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นนะคือใส่ได้ <chuckles> ให้ดูเข่า <chuckles> เข่ามันๆนะเพิ่งทาครีมเมื่อกี้นี่เอง ตื่นเช้ามาวันนี้ก็ทำความสะอาดบ้านแม่บ้านเนาะ ลงมือทำกับข้าวเข้าครัว แล้วก็ปั่นผ้าดูแลลิซี่ นิดหน่อยนะลิซี่เนี่ยไม่เยอะนะคะล้างทำความสะอาดเอาอึออกจากทราย เติมอาหารให้ใหม่แค่นั้นเองแล้วก็ให้ขนมนะวิตามินอะไรเงี้ย แล้วก็ จิบกาแฟกินครัฟเฟิลไปแล้วก้อนหนึ่ง <chuckles> กลับมาถึงปุ๊บก็โซ้ยเลยนะแล้วก็เนี่ยทำงานต่อแล้วก็มานั่งพักอีกรอบหนึ่ง อย่างที่บอกกาแฟแก้วที่3แล้วนะวันนี้ถ้านับไม่ผิด มานั่งอวกาศรับลมนะคะนี่ก็จะอยู่อย่างเงี้ยแหละประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งพอเบื่อก็เข้าบ้านนะ นั่งดูซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ นั่งทำงานนะคะตัดต่อคลิปบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เนาะนี่ก็จะแบบวันนี้ทำคลิปพรุ่งนี้ตัดต่อวันนี้ทำคลิปพรุ่งนี้ตัดต่ออยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ลงลงลงก็จะได้แบบมีเวลาพักผ่อนนะคะอย่างที่บอกว่าก็มีแบบน้องๆบอกคืออยากดูคลิปพี่ทุกวันเลยนะอะไรอย่างเงี้ยคือนิดดีใจมากๆเลยนะต้องขอบคุณด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยที่อยากดูเนาะแต่บางครั้งเราก็แบบ ต้องการพักผ่อนด้วยแล้วก็แต่ว่าถ้าวันไหนมีคลิปสั้นๆน่ะนิดก็จะลงให้นะคือไม่ซีเรียสนะคะก็จะพยายามทำลงให้อะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วเวลานิดทำคลิปแบบพวก ไปช้อปปิ้งเนาะทานอาหารเช้าคือมันเหมือนง่ายๆนะแต่ไม่ง่ายเลยนะคะเวลาตัดต่อเนี่ยโอ้โฮต้องมาแปลแปลแล้วแปลอีกใส่คำกลัวจะใส่คำแปลไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยนะเวลาเรากินอาหารเช้ากันซึ่งมันเหมือนจะตัดต่อไม่นานนะแต่จริงๆแล้วใช้เวลาหลายชั่วโมงนะเวลาตัดต่อเวลาคือนิดจะต้องฟังก่อนรอบหนึ่งแล้วก็มานั่งแปลแล้วก็ต้องคิดว่าเอ๊ะมันเราจะต้องใช้คำไหนทั้งที่บางครั้งอะมันอาจจะคำแปลคล้ายๆกันน่ะแต่ว่าบางคนอาจจะแบบไม่ค่อยเข้าใจเวลาอ่าน นี่ก็ มันยากนะกว่านี้จะแปลได้บางตัวนะคะ บางคำเนาะแต่บางคำพอง่าย ๆ ก็โอเคอยู่อะไรเงี้ย ยิ่งน้องซาร่าเวลาพูดอะไรบางครั้งเนี่ยนี่ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ เวลานิดแปลนิดแบบ ฟังแล้วฟังอีกอะน้องพูดอะไรน้องพูดอะไรนิดแปลไม่รู้เรื่องนี่ก็เลย บางครั้งก็เว้นไว้เลยนะคือไม่แปลไปเลยทั้งช่วงอะไรเงี้ยหลายคนก็บอกทำไมไม่แปลด้วย เวลาน้องซาร่าพูดอะไรคืออยากรู้ <laughs> นิดฟังไม่ออกจริงบางครั้งน้องซาร่าเขานึกอะไรได้เขาก็พูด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 เล่าเล่าเล่าจนนี่แบบเฮ้ยตอนนี้เราอยู่เรื่องอะไรเราคุยอะไรกันอยู่อย่างเงี้ย <laughs> เนาะอย่างไปซื้อของก็เหมือนกันนะคะตัดต่อหูเยอะมากเลยใส่ราคาอย่างเงี้ย ต้องมานั่งไล่เนาะอันนี้ราคาเท่าไหร่อันนั้นราคาเท่าไหร่บางครั้งเราจำได้ก็จริงแต่บางครั้งมันลดราคาคือราคามันก็จะเปลี่ยนไปเราก็จะต้องดูทุกเซตดูทุกอันเลยนะว่า แต่ละอย่างราคาเท่าไหร่คือต้องตรวจสอบใหม่ทุกคลิปอะมันจะไม่เหมือนกันนะคะราคาก็เลยแบบ ใช้เวลานานนิดนึงเวลาแบบตัดต่อเนาะหลายๆคลิปนะคะแต่ว่าคลิปที่แบบ เร็วที่สุดนะตัดต่อเร็วที่สุดก็คือคลิป1วันของเราอะไรเงี้ยคือแต่ว่ามันจะใช้เวลาทั้งวันเนาะเวลาถ่ายก็ตั้งแต่เช้าเลยถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตอะไรเงี้ยแล้วก็มารวมกันอันเนี้ยจะเร็วจะง่ายแต่ถ้าเป็นแบบคลิปนั่งทานอาหารเช้ารีวิวอาหาร หรือว่ารีวิวของอะไรเงี้ยหรือว่าเราพูดคุยเหมือนกันนะบางครั้งเราพูดคุยเราก็ต้องใส่ภาพเข้าไปเนาะบางคนจะได้แบบนึกภาพออกนะคะนี่พยายามอยากจะแบบเล่าไป ให้มีภาพไปด้วยอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆก็ยังดีเนาะแบบ จะได้แบบ ยังไงอะ อรรถรสในการรับชม <laughs> ขนาดวันนี้นะคือวันนี้นี่ไม่ได้คิดจะทำคลิปด้วยนะคะจริงๆแล้วเพราะว่าวันนี้ไม่ได้เขียนคิ้วเนาะ ปกติจะพยายามเขียนคิ้วตลอดนะคะแต่วันนี้แบบ เอ้ยรู้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยกับน้องซาร่าก็เลยอ่ะไหนๆมือถืออยู่ใกล้ๆนะคะก็เลย เนี่ยได้ถ่ายพอได้ถ่ายปุ๊บก็ ให้มันไปทีเดียวไปเลยอะไรเงี้ยยาวไปเลยไหนๆถ่ายแล้วเนาะคือไม่อยากถ่ายคลิปสั้นๆ 2-3 นาทีมันก็แบบสั้นเกินไปอะไรเงี้ย ก็เมาท์มอยนิดนึงนะคะสัก10นาทีก็ยังดีเนาะ <laughs> จิบกาแฟไปด้วยนะคะฟินๆ เนี่ยจริงๆแล้วนิดก็ไม่มีเพื่อนนะไม่รู้จะคุยอะไรไม่รู้จะทำอะไรนะคะถ้าไม่ดูซีรีส์ก็อย่างที่บอกเนาะทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วเราเหงาอะพอนิดได้ทำช่อง YouTube อะก็ได้แบบนั่งเมาท์มอยกับทุกคนเงี้ยคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้มานั่งเล่านั่งพูดคุยนะคะนี่ก็รู้สึกว่านิดหายเหงานะเราก็แบบปั๊บปั๊บไปคนเดียวเนาะรู้สึกดีนะคะ พอออกไปก็ได้คุยกับเพื่อนบ้านก็นิดเดียวนะเมื่อกี้ก็ตากผ้าไปก็ได้คุยกับเพื่อนบ้านนะคะก็ยังดีอะพอเราออกมานอกบ้านปุ๊บเราได้แบบ มีเพื่อนพูดเพื่อนคุยนะคะนิดนึง เพื่อนบ้านนิดนะแถวนี้นะน่ารักทุกคนเลย คือแบบอัธยาศัยดีอะพูดคุย โชคดีมากเลยที่นิดมาอยู่แบบเราอยู่แบบจุดกึ่งกลางเลยนะ <laughs> ตรงนี้คือจุดกึ่งกลางเลยอะซ้ายขวาหน้าแต่ว่าหลังเนี่ยเป็นที่จอดรถนะลงรถนะคะ เมื่อก่อนอยู่ในเมืองนี่แบบโอ้โหต่างคนต่างอยู่อันนั้นยิ่งเหงาอะขนาดอยู่ในเมืองนะ ดีใจมากที่ย้ายมาอยู่แถวนี้ กินนอนร้อนอาบน้ำดูสินี่แต่อ้วนขึ้นแบบอ้วนขึ้นเป็น10 กิโลกรัมเลยนะคะตั้งแต่ที่ลดได้อะโนแม่นี่แซวตลอดอะ <laughs> แซวกันไปแซวกันมาเนาะผัวเมียเธออ้วนฉันอ้วนอะไรเงี้ย <laughs> โอเคนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกเนาะก็นั่งเมาท์มอยไปเรื่อยๆนะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไปดีกว่าเนาะสวัสดีค่ะ